ไม่น่าเชื่อว่าในยุคนึงดอกทิวลิปเคยมีค่ามากกว่าเพชร หรือคนยอมขายบ้านเพื่อที่จะได้มันมาครอบครองเพียงหนึ่งดอก ทำไมดอกไม้เพียงดอกเดียวถึงมีค่าขนาดนั้น จนกระทั่งอิงได้มาฟังเรื่องราวของลูกค้าที่มาสักดอกทิวลิปสีม่วงกับอิงค่ะ ย้อนกลับไปในวัยเด็ก เด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้เห็นภาพดอกทิวลิปบนผนัง ทำให้สงสัยว่าดอกไม้ที่สวยขนาดนี้มันมีจริงๆหรอ นั่นก็คือลูกค้าของอิงเองค่ะ พอเติบโตมาก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ทำตามฝันแบบใครๆ หรือมีโอกาสได้เห็นโลกกว้าง ก็มีแต่ดอกทิวลิปบนผนังในวัยเด็กเนี่ยแหละที่เป็นเหมือนความฝันเล็กๆ เป็นความลับของหัวใจที่ไม่ต้องให้ใครๆมาเข้าใจทั้งหมดก็ได้ แล้วมาในวันนี้แทนที่จะเลือกดอกทิวลิปสีแดงที่มีความโดดเด่น เขากลับเลือกดอกทิวลิปสีม่วง เพราะมันอาจจะไม่ใช่สีที่สดใสที่สุด แต่มันเป็นสีที่ให้ความสงบ เป็นสัญลักษณ์ถึงความเข้มแข็ง แล้วก็การผ่านเรื่องราวมากมายในการเจริญเติบโตของเขา นี่คือเรื่องราวที่ทำให้อิงสนใจความเป็นมาของดอกทิวลิปค่ะ แล้วเรื่องราวที่อิงเล่าไปในต้นคลิปก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในเนเธอร์แลนด์เมื่อ สี่ร้อย กว่าปีที่แล้ว นี่คือดอกไม้ที่มีคุณค่าทางจิตใจ ไม่ว่าจะต่อเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง หรือต่อผู้คนที่ยอมสิ้นเนื้อประดาตัว เพียงเพื่อจะได้มันมาครอบครองสักหนึ่งดอก เราเชื่อไหมว่าทุกวันนี้เราสามารถปลูกมันในประเทศไทยได้แล้วนะคะ ขอบคุณที่ไว้ใจมาสักกับ Lazy Bay นะคะ